สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 18 สิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ส่วนเขาได้ Eight of Swords นะคะ ไพ่ขึ้นมากลับหัวทั้งคู่เลยเนาะ ก็ วันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเราบ้างนะคะ เรื่องที่ไม่สมหวังบ้าง ก็ต้องพยายามอย่าคิดมากนะคะ อย่า sensitive มากจนเกินไปเนาะ หาทางแก้ไขดีกว่านะคะ มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แฟนคุณได้ Eight of Swords กลับหัวไพ่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน วันนี้อาจจะพลาดหวังนะคะ ตั้งใจจะฟังข่าวดีอะไรบางอย่าง เขาอาจจะไม่ได้รับข่าวดีตรงนั้นนะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ไม่แน่นอนไม่ชัดเจนของเขานะ ก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีอะนะคะของคุณทั้งคู่ มีโอกาสจะเถียงกันทะเลาะกันได้นะคะ ยังไงก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะ มีพลังงาน Finance and Career นะคะ แล้วก็ Look for Sign อาจจะเน้นไปที่เรื่องของงานนะในวันนี้นะคะ เรื่องของที่ว่าจะผิดหวังหรือว่าการตัดสินใจไม่ชัดเจนเนี่ยของคนทั้งคู่เนี่ย ก็ยังไงเนี่ยจะตัดสินใจอะไรเนี่ยจักรวาลบอกว่าให้ลองเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองดูนะคะ แล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้น เพราะว่าจักรวาลเขาเป็นคนที่ดลใจเรานั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องลางสังหรณ์เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่คุณคิดขึ้นมาเองนะคะ มันคือสารในจักรวาล ลองตัดสินใจตามลางสังหรณ์นะคะ มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะ